คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเกือบ 1 เดือนแล้วนะฮะสำหรับการย้ายเข้าสู่สโมสร Muangthong United ของฟลุ๊ค กานต์นรินทร์ ถาวรศักดิ์นะครับมิดฟิลด์ตัวรับใหม่ถอดด้ามของสโมสร Muangthong United นะฮะแอดเนี่ยแอบสังเกตเห็นนะครับว่าในตลอดเกือบ 1 เดือนที่ผ่านมาของการฝึกซ้อมฟลุ๊ค กานต์นรินทร์สามารถที่จะทำหน้าที่ในการฝึกซ้อมได้ดีมากๆรวมไปถึง body รูปร่างต่างๆของเจ้าตัวโอ้โหหุ่นกลับมา firm กล้ามเนื้อเนี่ยค่อนข้างเด่นชัดมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม และฟลุ๊ค กานต์นรินทร์เองก็รู้สึกจะสนุกกับการฝึกซ้อมภายใต้การทำทีมของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้มากๆนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเมืองทองทีวีของเราจะขอจับเจ้าฟลุ๊ค กานต์นรินทร์มาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะฮะถึงความแตกต่างจากการที่เข้ามาฝึกซ้อมกับทีมเมืองทองย้ายเข้าสู่ทีมเกือบจะ1เดือนแล้วเจ้าตัวพอใจในส่วนของความฟิตร่างกายรวมไปถึงการเข้าใจแท็กติกของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนตามมาฟังกันเลยดีกว่าครับ
อยู่กับน้องฟลุ๊ค กานต์นรินทร์นะครับผ่านมาหลาย week และน่าจะเป็นเดือนแล้วเนาะตั้งแต่มาอยู่กับเมืองทองพี่เห็นถึง body ที่เปลี่ยนไปดู firm ขึ้นดูแน่นขึ้นกล้ามเนื้อนี่โคตรชัดเลยเป็นยังไงบ้างกับการฝึกซ้อมกับเมืองทองในช่วง timing ที่ผ่านมา
ก็ ถือว่าหนักพอสมควรครับ เพราะว่าก็มันเป็นช่วงหยุดยาวด้วยครับ
<chuckles> อืม
ก็เหมือนแบบ เก็บแรงไว้
อืม
ไปใช้ในเลกที่ 2
ครับต้องบอกว่าตอนที่มาแรกๆนะความฟิตอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์จากเต็มร้อย
ประมาณ 70-80
แล้วณตอนนี้
ตอนนี้ก็เกือบเต็มร้อยแล้วครับประมาณ 90-95
อะ ฮะ ครับผมเมืองทองซ้อมหนักไหมครับ
หนักครับ ถือว่าหนัก
<chuckles>
<chuckles> แต่ก็ดีครับไม่ใช่หนักแล้วไม่ดี
เออ ครับ เออใช่พี่เห็นแบบว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปร่างขึ้นก็คือเป็นเพราะจากการซ้อมหนักหรือว่าเราไปเติมในส่วนของฟิตเนสอะไรอย่างงี้เพิ่มด้วย
ครับ ก็โปรแกรมทีมด้วย แล้วก็เติมเองด้วยครับ
อืม ครับ
ใช่
ดูเหมือนจะเป็นคนชอบใส่ใจเรื่องสถิติเรื่อง body เรื่องความฟิตของตัวเองใช่ไหมเพราะว่าพี่เห็นมีวันหนึ่งอะวิ่งเสร็จก็ไปดู GPS Heart Rate
ครับ ก็อยากรู้ว่าตัวเองแบบ
อา
อยู่ในระดับไหนก็คอยคุยกับพี่พีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วอยู่ในระดับไหน
ก็ต้องเติมเข้าไปเรื่อยๆครับ <chuckles>
<chuckles> คือมันดีใช่ไหม
ใช่ครับ
คือมันดีนะ
แต่ก็ต้องเติมเพิ่มเข้าไป
อานะครับได้อุ่นเครื่องกับทีมเมืองทองมาแล้วหลายนัดเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับก็พยายามเรียนรู้แท็กติก
อืม อืม
ให้ได้เร็วที่สุดครับ เพื่อที่แบบจะมีส่วนช่วยทีมให้ได้มากที่สุด
ครับ อา ครับโค้ชมาริโอได้มีอะไรบอกนอกรอบไหม
ก็มีรายละเอียดของเรื่องแท็กติก
อืม อือฮึ
นิดๆหน่อยๆแบบเวลาขยับเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
เราควรขยับจังหวะไหน
อา
ครับ
ครับเราก็ได้เล่นในตำแหน่งที่เราถนัดด้วยใช่ไหมเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ
ครับใช่ ใช่ครับ
อะฮะแล้วพอการมารวมทีมได้ทำงานร่วมกับพวกนักเตะต่างชาติของเมืองทองเป็นยังไงบ้างปรับตัวได้ง่ายขึ้นไหมอย่าง William Popp Henry หรือซาดอร์เนี่ย
ก็ปรับตัวได้ง่ายขึ้นครับเพราะว่าก็ทุกคนก็ช่วยช่วยกันแบบช่วยกันบอกช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราแบบปรับตัวได้ง่ายขึ้นด้วย
อืม อืม ครับที่พี่ได้แอบคุยกับโค้ชดันโยเขาบอกว่าฟลุ๊คอะเป็นคนหนึ่งที่กล้าถาม กล้าจะปรับปรุงกล้าจะอยากรู้ว่าตัวเองต้องเปลี่ยนอะไรนี่เป็นข้อที่ดีนะ
ครับ
อันนี้คือมันจะได้ตอบโจทย์เขาได้นะฮะคาดหวังแค่ไหนครับฟลุ๊คเดี๋ยว อีกไม่กี่ week เนี่ยเราจะมีการอุ่นเครื่องอีกไม่กี่นัดเราก็จะไปเยือนลำปางละ
ครับก็ช่วงเวลาที่เหลือก่อนจะเข้าลีกก็คือก็อยากให้ตัวเองพร้อมมากที่สุด
อืม อะฮะ
เพื่อที่แบบจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมได้ช่วยทีมให้ได้มากที่สุด
อา
ครับ
นะครับแล้วคิดว่าทีมตรงนี้ต้องปรับอะไรบ้างจากที่เราเข้ามาอยู่แล้วเรามองตรงเนี้ยยังขาดยังเหลืออะไรไหม
ก็เป็นเรื่องของรายละเอียดแท็กติกที่แบบทุกคนก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันครับเพื่อที่จะแบบพัฒนาทีมไปให้ได้มากที่สุด
อืม อืม อา ครับมาริโอดุไหม
ก็ปกติครับเป็นสไตล์ของเขา
อาก็ไม่ได้ดุอะไรมากมายนะ
ก็ ดุแบบตามจังหวะฟุตบอลตามปกติครับ
อืมนะครับ
ไม่ได้มีอะไร
แต่เราก็พร้อมที่จะรับรู้แล้วก็เรียนรู้แท็กติกเขา
ใช่
นะฮะเดี๋ยวเราคาดหวังว่าอีกสัก1สัปดาห์มันจะแข่งแล้วคงไม่มีวิ่งแล้วแหละนะ
ครับ
ชอบไหมการวิ่ง
ก็ถ้าถามทุกคนก็ไม่มีใครชอบครับแต่ว่าเล่นฟุตบอลก็ต้องวิ่งครับ <chuckles>
<laughs> อยากใส่สตั๊ดมากกว่าใส่ผ้าใบใช่ไหม
ใช่ครับ
อาโอเคครับฝากให้กำลังใจฟลุ๊ค กานต์นรินทร์ด้วยนะฮะ
ได้
ให้กำลังใจนะครับฟลุ๊คโอเค
ก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการอุ่นเครื่องค่อนข้างที่จะถี่สักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ในการอุ่นเครื่องบางเกมเนี่ยเมืองทองทีวีของเราก็ไม่ได้ตัดต่อลงโซเชียลนะฮะ ซึ่งก็ปล่อยให้เป็นแท็กติกของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ในการทำงานให้อย่างเต็มที่นั่นเองล่ะครับ แต่แอดก็แอบบอกนิดๆนะฮะว่าฟลุ๊ค กานต์นรินทร์ทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยล่ะครับในช่วงของเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ body รูปร่าง ความสัมพันธ์ภายในทีม รวมไปถึงพยายามที่จะปรับตัวเข้ากับแท็กติกของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ให้ได้เยอะที่สุดอยู่ในช่วงนี้อยู่แล้วด้วยนั่นเองล่ะครับ ก็ให้กำลังใจกานต์นรินทร์ ถาวรศักดิ์ในการพิสูจน์ตัวเองแย่งชิงตำแหน่งผู้เล่นตัวจริงในการลงสนามให้กับทีมเมืองทองของเรา ก็ให้กำลังใจฟลุ๊ค กานต์นรินทร์นะครับ